แต่แรกอ้าวกูพูด ก้าวไปแรกก่อน รุ่นมารุ่นลาวรุ่นลาวเดี๋ยวนั่งก้าวมาเอาเข้าไปดูเข้าไปดู พวกเราสงบเสงี่ยมหน่อยนะอ่ายังไงซะก่อนเราต้องมองคนในแง่ดีเอาไว้ครับแหมเป็นนะ ไม่รู้ มือหนึ่งปักเดียวไม่รู้มือเดียวแค่ตรงนี้มันก็รู้จอดไม่คล่องบริหารเลย จริงแหมกูเครียดแหละ มันแค้นซะเลยจอดไม่คล่อง แล้วมีแตกเหลือสิ่งเดียวลายสิ่งอะไรก็ไอ้กิน ไปดูฮะ น่าส่งสมัยใจสุดสะดุดตาตัดลังคาแบบไทยที่เราต้องไปดู รีบเดินก้าวไกลใจแข็ง เสียงคนยังพูดชัดท่าดู กายจะก้าวแก่บานบ้านประตูเจ้าบ้านรูแอดปอนนี่ว่าคนมา เอานะออกไปนะ ออกไปต้อนรับหน่อยเราต้องอย่าให้เขาน่ะ จับพิรุธเราได้เข้าใจไหมล่ะนะฮะ อ่ะเดี๋ยวฉันจะออกไปเอง ใครไม่รู้เฮ้ คนมาไล่คนที่ออกไปเองอืมอืม อ๋อ my darling yes ขอโทษค่ะฝรั่งเหรอคะอ๋อนึกว่ามันรังเห็นผมละข้าวเห็นผมเรื่องอืม what is your name อ่าดิฉันชื่อ อ่าแจ๋วค่ะโอ้แจ๋ว very good I need you now you you know you เหรอคะ yes he has ว่าแล้วโลกาโลกาได้เรื่องราว แหม่เอ้ย <coughs> มากันกี่คนคะอ่า อ่า we come here many bodies do you know ค่ะ yes he has I want go to uh go to in the house อ่าเชิญเลยค่ะ yes he has โอ้จานกำควันแล้วมัน อีจาน รุ่นรุ่นเฮฟวีเวทเพิ่นถึงก็ จานหนักเป้แต่ แต่ก็วิธี แม่ผมมาคนแม่นอยู่ เอาไปเลยอย่างนั้น ตัววิแล้ว เซวิฮักเบ็ด ผมเหมือนคลาดดูคลาดในวัดดู แต่ไงขี้เหลียดที่มันวิ ไอ้ไรแต่คุณนึกไว้แรงเดี๋ยว อ๋อมาจากไหนกันคะ อ่ามาแต่นู้ อ๋อต้องไปจะไม่ใช่คนตายนะคะอืมไม่ใช่สักอีกหนึ่ง นี่น้องโยนี่เหรอ ค่ะ นี่บ้านใครนี่ เอ่อบ้านพวกฉันเองไงค่ะ อ๋อนั่นเหรอ ใช่ค่ะ นี่เรามานี่เราต้องการนี่มารู้จักจริงๆหันบอดฮะฟ้าผ่าหมอมนี่ ไอ้หงไปนี่ จริงๆนะ พี่ชื่ออะไรอะค่ะ อ่าอย่าบอกชื่อจริงว่ากระโรชื่อนี่กระโรจะเรียกเรียกกระโรเมียโรพี่ชื่อเชื้อเขียว อ๋อพี่ชื่อเขียวอะค่ะ อ่ะมันนะ นั่นนะเขียวเออแดกมักกันนายกวัดเนี่ยมันนะชอบไรดีกาเพื่อนก็เรียกเขียวไรเขียวไรมัน เนี่ยมันดับบ้ากัน พอเขียวไรเนี่ยมันนั่น นะน้องนี้เชื้อพลือนี้ <coughs> น้องชื่อนุเองนะคุณแซงดีค่ะเอาน้องแหงดีนะอืม ค่ะเชิญเข้าข้างในก่อนค่ะ ไปน้องแหงดี หนูเองค่ะไม่ใช่หนูเองดีค่ะ อืมนะพี่อย่าโกรธพี่นะ อย่าโกรธนะ อีแล้วก่อนที่เขาว่า ชาติดวงดีว่าเราคนพี่น้องนี่ เราว่าแล้วว่าดวงไม่ดีเรา ไอ้ไรพอเตียงมาเบียไอ้ ไม่ว่าเลยเนื่อยเราก็ไอ้นู่นนู่นมันบ้ายใจ โน่นได้บนยิ่งแล้วมัน เนี่ยร้อนใจว่าเตียงก็ตามใดถึงน้ำกรอกมีโกเราก็มีโกนะ เล่นเที่ยวอุปมาอุปไมย เนี่ยร้อนใจนี่พอยังอยู่เตะและโคมันนะอืมจริงมันมึงว่านะ นู่นนู่นนู่น มา รู้ไหม จริงบอที่ใจห้องมาเนี่ยแหม หมดมาตรฐานโลกเหมือนกันแล้ว เชื่อหรือดีบางท่านนี้บางท่านนี้น่าเจอเปล็ดเจอเปล็ดอุ้งข้าวตา แกงปลาพง อ่า พาไปกินใต้ตั้งเนาะหยดตึง มันสมกับลำก้น เจอเปล็ดอุ้งข้าวถา แหม่ เชิญเข้าข้างในค่ะ นะอ่าเจ้านายบอกว่าคุณเข้าข้างใน ฮะอีกข้าวไปนะ พี่จิไรค่ะ พี่ไอ้นู่นหน่อยเชือผือเดียวเชือเขียวเชือแดงวะ บอกเชือจริงเชือแดงพี่นั่นแหละแดงนี่แดงแดงมันต่อปลากายก็เรียกแดงจังต้อแดงจังต้อ เพราะว่าต่อปลาแกงไงมันแดงจังต้อพลือเรา เอาตัดหล่อเชิญ รู้มากอยู่แล้วแดงจังท่ออ๋อเออเลิกได้แล้วนะเออเลิกได้แล้วนะอยากดูต้อแหละต่อปลาปลาจับน้ำมังปลาหนุ่งมังต่อกายน้องนี่เชียวพลือนี่ ฉันชื่อหนูแยดค่ะ ตัวเชดเชียว นึกว่าที่ว่าค่ายเครื่องดูดพุ่นชาบ ใช่ค่ะ เชยแยด ทางคนนั้นชื่อเต็ดค่ะ อีจ้าพุทโธเอ้ย น้องแยดแต่ ค่ะเชิญเลยค่ะนะเรายินดีปฏิสันถานค่ะ โอ้ได้รู้จักเชิญกันก่อนนะไว้ได้ผักได้พ่อเราเดินทางไกลกันมา ค่ะเชิญได้ค่ะพี่แดงจังท่อค่ะ โอ้เอิ้นว่า เอาตายนะสมเนี่ยโนแยดเต็ดนี่แดงจังต้อไปนะ ไปน้องน้องแยดเต็ดขนาดนั้น แยดเต็ดดำหน้าแดงจังต้อตามหลัง ดูแล้วแม่กินโลกเดียวข้าวว่างกินซ้องกูไม่ได้เมียย่าแม่มึงปล่อยกินบัวอันได้ไม่ปลือ เชิญในค่ะเข้าข้างในก่อนนะคะ อืมเร็วกับนั่น นี่นี่ออกไปห้างตะกี้เลย นี่เรายืนห้างกันห้างเรือชนกันอยู่ อืม นี่เรานี่คิดว่า เออ อนาคตมันไม่ไกลกันเท่าใด อนาคตมันถึงกันแล้วแต่ว่าฐานะยังห่างกันอยู่จังอูเลย นี่คือจองว่างนะว่างผีกับน้อง จังว่างกันแต่นี่เหลือเกินนะน้องนะนี่ยังไกลกันอยู่ตรงนี้แล้วไอ้ตรงเอิญนั่นไม่ปลือเลยอืมนี่ได้ก็ไม่รู้ตั้มปลือต่อกินหนังก็ว่าขันเนาะกันปฏิ อืม น้องกับมันนุ่มหลอดจองพี่กับมันนุ่มหลอดจองเดี๋ยวว่าเดี๋ยวตายตรงกลางป้อง ลุกกันนะวะกี่เดือนแล้วน้องเก้าเดือนครึ่งอะโดยพอดีอะนี่ถ้าเสริมว่าได้ไหมเราโลกติดมันได้พุ่งตัว แต่นี่คน ก็ว่ามันโจกดีก็ว่าตะวันได้แต่แต่คนเกิดไซนี่มันโจกดีแต่ไม่รู้โตกเดียดไหมแต่ว่านี่นะว่าปลอมแล้วนะไม่ปักเจ้าเสริมไม่เจอไปปักเจ้าแตงตรงไหนมันเนี่ย ท่านสามสิบสองปลอมแล้วนึกว่าช่วยมือได้ไม่ได้บอกได้ทั้งนิ้วไม่เตือ ได้เลยก็ได้ว่าขึ้นขึ้นทั้งนิ้ว ไม่นิ้วแหลบมันก็ได้ ท่านได้ค่ะพี่ได้ค่ะ ดีเจอสุรัตโต อ๋อสุรัตโตน้องอ่ะ ฉันชื่ออ่านวรัตน์อ่ะโดย นวรัตน์โยโซหลงจัง ไม่ตีตั้มปลือแต่ว่า นี่ไม่รู้เกิดใจเอาปาดดอยบ่ได้อือกันแล้วเตี่ย สร้างนางออกมาดูไม่รู้แน่ สร้างใจแต่แขกไม่ว่าได้ใครมา เมื่อประจันหน้ากันจำนันยาเชิญชายมาขึ้นนั่งมาห้าคน อ๋อเชิญค่ะเชิญนะ เออเชิญนั่งก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปจัดการเกี่ยวกับอาหารนะคะ ไม่ไม่ปลื้มหรอกไม่ปลื้ม ค่ะตามสบายนะคะถือว่าเรากันเองนะคะ จักหน้าวันเดียวกันเองได้แล้วคือว่าเอี้ยมบนนี่มาตั้งหยุดเฉยตรงเดียวไม่เคยคุ้ม แมงด้าแมงแดดไม่เลย นะ เออน้องเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไปปลอดรักกันหน่อย คอยแซงกันค่ะเรื่องนั้นค่ะเดี๋ยวฉันเข้าครัวก่อนนะคะ เมื่อยุ่งกับก้องกู เหมือนยุ่งว่าเพื่อน อ๋อค่ะแม่ยินดีเหลือเกินค่ะเออพวกคุณคงจะเป็นนักนิยมไพรใช่ไหมคะ ก็ไม่เชิงแล้วฮะ พวกเราเป็นนักท่องเที่ยวมากกว่านั่นนะพวกเราพวกปลาท่องเที่ยวไม่ใช่ฝันนั้น แฟนกูฉัน ไม่ใจเท่านั้นปากก็มันมาว่าของกูของกูปากมินมันอย่างนั้น เออเอาเถอะค่ะเสร็จได้ยังคะ อาหารกับแกล้มอ่ะ ขอโทษคุณชื่ออะไรคะ ผมชื่อนารายครับ อ๋อนาราย ว่าแต่คุณ อีฉันน่ะ ชื่อ ดาวค่ะ เช็ดว่ากูเชื่อดาวเถอะ จริงแน่บัดเถิงถ้าไม่เจอรังดอกบัดเถิง บัดเถิงเราไม่เจอรังดอกแต่กูตั้งชื่ออะไรมึงนะถ้ามึงเจอรังบัดเถิงให้เจอดาวสั้นมึง ตึงปีเท่านู้นให้เจอรูบี้ ดาวสั้นพบกับรูบี้ ดาวสั้นๆดาวสั้นๆแต่ก็กระรูบูบี้เนาะ เอาเอาเอาเครื่องดื่มด้วยนะคะเครื่องดื่มชุดหนึ่งด้วยจะดื่มอะไรดีคะ อะไรก็ได้ฮะอยากดื่มน้ำเปล่าๆไม่ค่ะ เรามีเยอะค่ะเครื่องดื่มแต่ละชนิดน่ะสุดแล้วแต่คุณจะสรรหา อยู่ในป่าอย่างนี้แหละค่ะเราจะมีตู้เย็นด้วยนะคะแต่ยันละกะ เมื่อนั้นเดี๋ยว คุณดื่มอะไรคะเอาเฟซ่าครับ แม่กูใกล้หน้ากับปีคนนี้ก็เรา ไม่หนักกับปีไปเนี่ยเฟซ่าเนี่ยมันเจ็บปูสาวอ่ะ แม่เอ้ย ชุบล็อกตะบันัน นะคะดื่มสักหน่อยอันนี้ค่ะลาวมาแล้วค่ะนี่กับแอมค่ะ เชิญค่ะตามสบาย ทีเดียวก่อนแล้วจะไม่ไม่ว่าแมงวันมันตอไม่มีแมงวันดอก อ๋อจังเชี่ยวแบบนี้ แล้วเห็นไม่ได้นี่คิดว่าแม่เอ้ยผมเห็นของกินดอกก็ใส่ยานูดักที่ ใส่ยานูกับได้ได้รูปแล้วว่ายานูกินนะ เออ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกินยานูกันแล้ววัน ไปตึงกันนั่นกัน กูหายใจใส่มึงนะมึงตายต่อไปแล้วอืม ดื่มสักหน่อยนะคะแต่ผมไม่ใช่นักดื่มนะครับไม่ใช่นักดื่ม อ่าพวกเราเนี่ยจะลืมตัวไม่ได้หรอกนะเข้าใจไหมล่ะ แต่ว่าดื่มสักนิดนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับฉันไงคะ นะคะในฐานะที่เราเป็นเป็นมิตรใหม่กันนะคะ อ๋อคุณดาวเอาทางนั้นก็เผื่อคุณดาวกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวฉันจะรินให้ค่ะนะคะ อืม นะคะเอออ่ะดื่มสิคะเพื่อฉันไงคะมาก น้องไม่มัดไม่เบื่อกับต้องหมายผม นะน้องนะนะ ขอบใจเหลือเกินแม้ไม่นึกเลยว่าต่างคนต่างมีอัธยาศัยอย่างนี้ไม่ไม่คาดไม่ถึงนะว่าได้รับการปฏิสันถานถึงอย่างนี้ค่ะก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะใครผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้เราก็ถือซะว่าเป็นมิตรด้วยกันทั้งนั้นค่ะปกติไม่ใช่บ้านอยู่ที่นี่หรอกค่ะเราชาวเกาะอ๋อเป็นชาวเกาะมีน่าละผิวทั้งสวยชาวเกาะ ทำอะไรชอบไหมนั่นตัวแรง เพิ่งมาโรจักอ๋อเรือเราเรียบร้อยแล้วนี่ยังทำไมกับพี่เราเรา บ้าอยู่แล้วอืม ฮะเอ๊ะรู้สึกชักปวดหัวมันมันยังไงชอบคน คุณค้างที่นี่นะคะ ต้องค้างนี่แน่เพราะเนื่องจากเอ๊ะเอ๊ะเป็นอะไรไปเนี่ยโอ้แย่จริง ดูด้วยใช่เนาะปวดหัวนั่นแหละก็ว่าไม่ว่ากินอะไรอยากกินเข้าไป บอกแล้วไม่ไม่เคยดื่มเลยโอ้โอ้โอ้จะเป็นลมแล้วเนี่ยอ๋อตายจริงขอโทษนะคะขอโทษเออนี่ห้องนอนก็ดิฉันก็ให้คนของฉันตกแต่งเตรียมเอาไว้แล้ว เออเดี๋ยวฉันช่วยพยุงไปให้ค่ะแหมเอ้ย เอ๊ะ แน่แต่ก็ไม่อ่อนกินกันไปนี่ของอะไร เราไม่ปลือปฏิบัติไม่เมา คือเหล้านี่เราสั่งมาจากก่อนมาอย่าเมาก็ไม่เมาตาเลย เยอะที่เราดอกมันจะเมาที่มันดิอืมเห็นไหมบอกนะ นั่นตอนนี้เรื่องย่อยไม่เมาเดี๋ยวไม่เมาเมาใจอ่ะจริงๆอ่ะพี่ล่วงโรพี่ล่วงยังไม่เมาเมาใจอ่ะจริงๆอ่ะพี่ล่วงโรพี่ล่วงยังตัวกว่ากินบางเรือให้เมากินบางเรือไม่เมาคือว่าคือเป็นแบบนี้จริงไหมเจ้าคือเรานะคือว่าอืมเอาอย่างนี้ละเจียนเมาพิมพ์เราเรื่องดอืมอืม อันนี้ว่าพี่ล่วงเมาแรงกูทีบเองว่า ชาวบ้านทีบเสียเชื่ออ่ะ มึงอีที่ปีมึงเหรอ อย่างแรกเวลานะ มาพูดบาติก พันนี้ว่า มึนแล้วไปหาน้องโนว่า ไปหาไมดาริ่งว่าเรา ฮะ น้องน้องน้องเองน้องเอง เออ เท้าเท้านุ่งที่ศูนย์มาแล้วหัว มึงออกมา กลับยังไม่กลับยังหาไม่ปลื้มเราไม่ตอบเลยกูกับกลับเอากันแล้วตอบได้ต่อกัน อืม โอ้โหตอบก็ไม่ปลื้มมันนั่นเดี๋ยว หมึกมั่งอะ หมึกมั่งก็ได้ เราจิบกับ จุกอืม อะไรวะ มาตีก้องกูเราจิบกับจุก เว้ยมันหนังกันตรงนู้นว่า คือว่า เรากินเนี่ยเมาสิมันจะถ้าเมาเสียเสีย ช่าง เบิดไม่เข้าไปเดี๋ยวเจ้าวะ ไม่เข้าคือคือ โอ้ยเปิดนี่เมากันรองอ่ะ มันยังไล่ประเภทจริงพอดี ชายแลเลี้ยงผู้ชายไม่สังงาม ไอตัวแกนออะไรนี่ของได้ป้น จับอย่าเลยไปหาบิดาตน การชายคนวางกับหรือว่าจับจอง นั่งเปลี่ยวๆอยู่หรือว่าเจ้าวัน กับพวกผ่านนิติพลคนจองห้อง เชิญดื่มกินเหล้ากับ งามาตอนรับรองมาบ้านออกทื่อว่ามาบ้านเธอ แอนนายเมามากยากผักพ่อนางให้นอนห้องฮะ คอยตาเพลอ คิดว่ารับเมื่อตายไม่ละเมอจะให้เจอแจมือนั่นคือค่ะ เสร็จเราแน่ๆบอกว่าผู้ชายนั้นต้องตายเพราะยิง และความจริงกล่าวไว้ไม่หมดร่าง เข้าว่านายนารายณ์ปลายเมียของมัตตาพระนางแม่ช้างพัง เตรียมเครื่องมือ กำยำนี่จะไปมันสามตะวันคอยยองจงสมหวัง กำยาดมมือขวานี่เพิ่มพลัง ความเมายังมีเชื่อนั้นเชื่อไม่พอ ก้าวในห้องเงินชายใจบ้อมคลุมเสื้อจอมหัวตายไม่เลื่อล้อ คอยจะพากลุ่มหน้าไม่ได้รอเราชายล็อกคอนวลนางลงข้างเตียงงามไอ เท่านี้ก็ ไม่ใช่เป็นของยากเย็นอะไรเลยเนี่ย เดี๋ยวก็จะใส่คือคาละ เสียใจด้วยฉันอยู่นี่อะไรกันเนี่ยโอ้ยตายนะ เอามาแล้วกูนั่นถึงว่าไม่ได้กูไม่ปลือกูเป็นรางรานายก็เนี่ย เอา เอาเร็ว เจ้านายทำเรือเราทำพนันแล้ววัน by วัน ไอ้ไรอ่ะ เอาไปเลยไปเลยเอากับลงครอบหัวแล้วเตียงแล้ว เออ ไอ้เนี่ย โลกลุดแล้วเตีย จนเอาโลกลุดแล้วของกู มาอะไรมารัง ก็รื้อนางลอยแล้ว อะไรมาแรงนี่นางลอยแล้วแยกตุ้มแต่กำลัง ไม่ควังเสียง ลูกมาลาดาปรางนี่ก็ปรางไอเอียง ชายพร้อมเพียงจะทำหาความยำยี่ ก็แต่ล่างมือหน้าก็ยังขวาใต้เสื้อ กำก้อนเหนือย่ำน้องมาพร้อมจารี ถ้าวิดไว้ใจเขานะครับทุกที ยังตึงดีแต่งตั้งฝั่งซองน้อง เออ แหล่ตัวยางแหล่ตัวยาง แหล่ของก็ตำมันบีเราตำปนัน แต่โยโรงเรียนเวลาตำเล็กหลอกเพื่อน ก็ได้เมียถึงหลอกเพื่อนเรา ถ้าว่าไม่เหมือนเพื่อน อ๋อ อ๋อปล่อยค่ะ ดีนะคุณ ฉลาดแกมกองนะเนี่ย ใช่ก็เธออยากจะเล่นไม่ซื่อกับฉันก่อนนี่ เราเล่นไม่ซื่อเราเล่นซื่อๆนั่นหรอกนะ นั่นหรอกนะ ว่างตาไม่ว่างกว่าไม่ลันไม่ว่างกันตั้งแบบนี้นั่นก็ติดกันแหละวันนี้กว่าป้าเราก็ไม่ว่าง ใช่ก็ใช่ตอนเสื้อฉันไหม ใช่ตอนเสื้อฉัน เหลือใจตอนเสื้อแล้วซ่องอย่าเล่นตั้งแต่หัวแดงแมวทั้งคู่ดูสวยซ้ำ ของเราหน้าว่า หน้าว่าถึงไม่แดงกันหน้าว่า ไม่ได้อยู่ เออไม่ด่าดิ้ง เศร้ายิ่งควรปวนปามทำอารมณ์ใจว่างจมไม่จำนี่เพื่อใจกำกอง เปลือยซ่องเท้าข่าวคำก็ยังไม่น้ำจิต อย่างแพร่งฤทธิ์เปลือยกายไส้ซามอน แพร่งฤทธิ์เปลือยกายใช่ยอดนี่สิบวีนัดรูดเลย เปลือยทางบน เปลือยทางบนทางท้ายรีบลักให้นอน ซ่องตีนย้อนตั้งทาเหนื่อยเลยชี้ข้านั่ง เออเรื่องชี้ขาแล้วพวกนุก ให้กูสักขานะ มาจะใส่กูทำหนักจุ้มไปเลย จูบแก้มว่าแก้มสายน้ำลายวอดกัดควันกรอบเต็มต้นเหนื่อยต้องพองก้นยาง จะดูดนมคล้องนองเหนื่อยตองกลางตั้งซ่องข้างดำจีมันขี้มันหาให้กูสาวข้าวสาวข้าวขี้มันเนี่ยเท่จังนะ กูนะ แล้วส่วนข้างตายตายดุงนะผุงแทงกลีบอ้อยแกลงบ้านราก่อนข้าสั้น อ่ะตำหนับจุ่มแล้วมันน่ะน้อยแค่ ตำหนับจุ่มใส่ตัวกัน ใส่ตัวหลีดสง ใส่ตัวต่างกันได้ นวดกุ้งหลอกรุมรูปิดรูจันอ่าต้มยำกุ้งต้มยำต้มยำ เหนื่อยกันกวันเสียก่อนตะยอนลิง ลิงไม่ปลือต้มจุกลมต้มโคกับจอมาลี่มัน ไอ้บองล่าตัวเจ้าเราก้องมาโอ้ไม่รวยเลยกันนะ ไอ้บองล่าตัวเจ้าเราก้องมามันไม่จ้ากัดกรองก็นองยิ่ง ควนก็ตกน้ำนองกรองแม่ปิงเหนื่อยตอดวิ่งย่างย่างไปล่างกรอง เรานั่นแหละ เยียบหลบนเอวเผื่อน ตาแตก ก็เติดไม่เอาเรื่อง แหม่ แป้นกาใจไม่ว่างนี่ต้องมาฟังพี่นัท และแป้นกาใจก็ไม่ว่างนี่ฟังพี่นัทเพราะพิษพระดอนเปรีย ต้องมาเสียก้า กอง เสียเจ้าใจค่ายแน่น้ำตาน้องมากกว่าน้องยอมไกล ถ้าไว้ตัวถ้าไม่เลี้ยงแล้วเพราะด้วยบ่าว ช่วยข้าเจ้า ข้าจะได้ตายด้วยค่ะ แม่นถ้าไม่เลี้ยงแล้วเพราะด้วยที่ช่วยข้าเจ้า ถูกสิ่งนั้นผู้ชายนั้นเมื่อได้เป็นผู้ จะกลับไปพาราที่ความรักกลัว ว่าหมอมัวจะมีนะตึงบิดา นี่มันเรื่องอะไรที่เธอต้องมาวางกับดักฉันอยู่ที่นี่ฮะ ค่ะดิฉันน่ะรับรับปากกับท่านพ่อมา คือพ่อการละทันน่ะ แห่งราชอาณาจักรพรหมินทร์ อ๋อเธอมันคนละชาติพันธุ์กับฉัน ค่ะ อืมนี่หรือสาวชาวยักษ์ไม่น่าล่ะ หน้าตาสาวสวยแต่ใจอำมหิต ก็คุณอยากฆ่าพี่ฉันเนี่ย ไม่เธอไม่สืบภูมิหลังล่ะหรือบางทีเธออาจจะกินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง ว่าพี่ของเธอน่ะ ก้าวร้าวคนอื่น รวมทั้งพ่อเธอด้วย จริงหรือเปล่า วางแผน เพื่อต้องการที่จะไปริบเอาพระนครเชียงแสนเป็นเมืองขึ้น ฮะ แล้วทีนี้ จนแล้วจนรอด คนเรามาคิดผิด คิดไม่ดีไม่ร้ายสักอย่างผลที่ออกมามันก็เหมือนอย่างกับที่ปรากฏมาฮะ ทีนี้เธอจะไปสนับสนุนพ่อของเธออีกต่อไปแล้วอย่าลืมว่าพี่เธอที่ตายฉันไม่ได้เจตนาจะฆ่าเขา เพียงแต่ฉันป้องกันตัวต่างหาก เหรอคะ ใช่ ถ้าฉันไม่ฆ่าเขาเขาก็ฆ่าฉันตาย ฮะ ค่ะฉันเห็นใจคุณค่ะ เรื่องคนตายไปแล้ว เรามาพูดเรื่องต่อไปดีกว่า ว่าแต่ว่าอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เธอตกเป็นนางเฉลยของฉันแล้วเนี่ย ค่ะ คุณจะฆ่าฉันที่นี่ ก็ได้ค่ะ และโปรดกรุณาฝังศพฉันไว้ที่นี่ด้วย อืมเรื่องอะไรจะฆ่าจะแกล้งกันแล้ว ฮะ คนสวยๆเป็นอย่างเธอน่ะ ไม่ควรจะตาย อย่างน้อยสุดฉันจะได้รับประโยชน์จากเธอเพราะเธอมีรูปสมบัติ ฉันกำลังจะทำการใหญ่หลวงต่อไปข้างหน้า งานอะไรของคุณคะ มีสิ เราจะใช้เธอเป็นเครื่องมือ แล้วแต่คุณจะบ่งชี้หรือสุดแล้วแต่คุณน่ะ จะบัญชาใช้ดิฉันพร้อมแม้กระทั่งชีวิต ของทานตะวันน่ะก็จะให้คุณได้ จะจริงใจหรือเปล่า ฉันยังไม่เชื่อเธอหรอก นะฮะเกรงแต่ว่า ปากเธออย่างหนึ่งจิตใจจะไปอย่างหนึ่ง
ถ้าผ่าได้นะคะ นารายณ์ที่จะผ่าให้คุณดูอะว่าทานตะวันมีความจริงใจกับคุณแค่ไหนเพียงใด
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันฉันจะนำเธอไปยังพระนครเชียงแสนเวลานี้ฉันกำลังที่จะไปแฉโพยไอ้เบื้องหลัง ของไอ้บุคคลอย่างไอ้ขุนชามชัยมัน เพราะว่าปรากฏว่าเวลานี้มันกำลังจะอุปโลกลูกชายของมันขึ้นเป็นพยุพราช และจะใช้เธอนี่แหละให้เป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์ยังไงคะ
เป็นประโยชน์ให้เธอนะเสี่ยงโชคเข้าไป จะมอบเธอให้ไงขุนมอบเธอเนี่ยให้กับไอ้โพชฌงซึ่งเป็นลูกชายไว้ขุนชามชัยจะให้เธอเป็นคู่แต่งงานไอ้โพชฌง
โอ้ สุดแล้วแต่คุณจะสั่งแต่ว่าฉันรักคุณนะคะ
อืมรักฉันได้ฉันมีลูกแล้วนะ
ลูกคุณมีลูก
ใช่
คุณมีเมียแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ไม่รู้เรื่อง
แปลกจริงเชียวธรรมดาว่ามีลูกต้องมีเมียก่อนสิ
แต่ฉันไม่ฉันมีแต่ลูกเรื่องเมียฉันไม่รับรู้นะ อย่าลืมนะว่าถ้าเธอรักฉันแล้วก็เธอต้องรักลูกฉันด้วยเวลานี้ลูกฉันโตขวบฝ่าแล้วไม่พูดอย่างนี้คุยจ้อเลยเชียวถามถึงแต่แม่ดีละเธอกลับไปฉันบอกว่านี่คือแม่เขานะแต่ลูกฉันยังดื่มนมนะ ก็เกิดดื่มนมขึ้นมาเธอจะต้องให้เขาดื่ม
พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอาฮะไม่เป็นไรลูกไม่ดื่มฉันค่อยดื่มเองก็ได้
อืมนี่อย่าเพ้อเจ้ออะไรมากหน่อยเลยนะ คุณน่ะมันมีค่าฉันแล้วคุณก็มีสิทธิ์ที่จะพิสูจน์ ความจริงใจของดิฉัน ว่าดิฉันฉันถือว่าฉันมีความฉลาดแต่ขาดความเฉลียวแต่สำหรับคุณน่ะสุขุมคัมภีร์ภาพมีทั้งความฉลาดและความเฉลียวอย่างนี้ล่ะถึงจะยึดเอาเป็นสรณะได้ ต่อจากนี้ไป ทานตะวันถือว่าทานตะวันได้สร้างพระเจ้าสำหรับทานตะวันเอาไว้องค์หนึ่งขออย่าให้พระเจ้าที่ทานสร้างขึ้นมาน่ะอย่าได้อันตรธานไปจากสามัญสำนึกของทานตะวันเลยนะคะ นะคะนารายณ์
อืมไม่ต้องมาข้ามาขานี่มันออซ้อมากกว่าอย่างเงี้ย
อืมอย่าหาว่าออซ้อเลยว่าถือว่าลูกเธออยู่ไหนอารักพ่อก็ต้องรักลูก
หมูกันสักทีฮะ เออน้องเอ้ยน้องเอ้ยว่าติ๊กว่าติ๊กน้องน้องนายได้วันตอนนู้นตอนจำเร็จตอนทำงานได้เลยเราแต่งงานกับแม่มูเราได้แต่งงานกับแม่มูพอได้แต่งงานแม่มูตึงแม่มูมุ่งตึงกูได้ใกล้โลกมู แหมเหลือนูเอาเถอะจ้ะเราไปกันเถอะนะทานตะวันทานตะวันเธอจะได้รู้ซึ้งถึงจิตใจของฉันว่าฉันมีความจริงใจแค่ไหนกับเธอเธอมีสมบัตินะเธอสวยเธอสาว ฉันจะได้ใช้รูปสมบัติของเธอน่ะ เป็นอาวุธ
ค่ะ ฉันขอรับรองว่าฉันจะฆ่ามัน ฆ่ามันได้จนได้เชียวค่ะ
ดีมาก ก็มีสู้น้ำใจที่ในน้องยิ่ง ถ้ารักจริงแล้วน้องนะต้องอาสา นางต้องลงไม่มาตามสัญญาแล้วรีพาชอบตรูสู้นคร สู้นคร รีพาชอบตรู
อะไรที่สาหีอะไร